ดูข่าวสารของวิกเตอร์โอซิเมนกันหน่อยนะครับต้องลดค่าเหนื่อยก่อนนะสำหรับโอซิเมนครับโอซิเมนหวังจะมาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษแม้แมนยูจะถอนสมออะไรก็ตามแต่ วิกเตอร์โอซิเมนครับยังคงตั้งเป้าหมายที่จะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแม้ว่าแมนยูจะลดความสนใจในตัวเขาลงไปแล้วก็ตาม โอซิเมนเนี่ยได้รับอนุญาตให้ย้ายออกจากนาโปลีได้อย่างอิสระในช่วงซัมเมอร์นี้ครับหลังจากที่ใช้เวลาทั้งฤดูกาลไปกับการยืมตัวที่ตุรกีกับกาลาตาสรายครับ กองหน้าวัย ยี่สิบหก ปีอย่างโอซิเมนนั้นยังคงรักษาชื่อเสียงของเขาไว้ได้ในฐานะกองหน้าระดับท็อปคนหนึ่งของยุโรปโดยดาวยิงทีมชาติไนจีเรียอย่างโอซิเมนยิงไปแล้ว ยี่สิบแปด ประตูจากการลงเล่น สามสิบสอง นัดให้กับกาลาตาสรายครับยังใหญ่จากประเทศตุรกี และพวกเขาเนี่ยกำลังอยู่บนเส้นทางที่จะคว้าแชมป์ซูเปอร์ลีกตุรกีด้วยสำหรับกาลาตาสราย ก่อนหน้านี้โอซิเมนครับเคยยิงให้นาโปลีคว้าแชมป์เซเรียเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ครับโอ้โหแต่ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับทีมนาโปลีนั้นย่ำแย่ลงไปเรื่อยๆและพวกเขาเนี่ยก็ต้องการขายโอซิเมนออกในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่กำลังจะถึงนี้ แม้ว่ากาลาตาสรายจะอยากเก็บเขาไว้ก็ตามแต่คาดว่าจะไม่มีเงื่อนไขซื้อขาดในสัญญายืมตัวของโอซิเมน ขณะที่นาโปลีครับหวังจะได้ค่าตัวประมาณ ห้าสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์สำหรับกองหน้ารายนี้ เป็นที่คาดการณ์ว่าโอซิมเฮนเนี่ยได้เรียกร้องค่าเหนื่อยราวๆ เก้า ล้านปอนด์ต่อปีซึ่งสูงกว่าที่แมนยูยินดีจะจ่ายมาก ในทางกลับกันแมนยูเนี่ยก็ได้ให้ความสนใจกับการคว้าตัวเลียมดีแลปของอิปสวิชทาวน์แล้วในตอนนี้ แม้ว่าแมนยูครับจะหยุดการทาบทามแล้วแต่ อี เอส พี เอ็น รายงานบอกว่าโอซิมเฮนยังคงตั้งเป้าหมายที่จะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกโดยโอซิมเฮนน่ะคาดว่าจะเลือกเล่นในอังกฤษหรือย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุสคู่แข่งร่วมลีกของนาโปลี นอกจากแมนยูแล้วเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลต่างก็ตกเป็นข่าวว่าสนใจอยากจะคว้าตัวโอซิมเฮนด้วยโดยทั้งสามคนเนี่ยต่างโดยทั้งสามทีมนะครับต่างให้ความสำคัญกับการเซ็นสัญญากองหน้าเป็นอันดับแรกในช่วงตลาดซื้อขายหน้าร้อนนี้นะครับโอ้โหโอซิมเฮน ถ้าจะมาพรีเมียร์ลีกเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องลดค่า ค่าเหนื่อยหน่อยเพราะว่าค่าเหนื่อยของโอซิมเฮน สูงเอาการนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับ ระดับเบอร์ท็อปเนี่ย ก็ต้องเรียกสูงเป็นธรรมดานะ ก็ต้องลองดูครับว่า จะได้ย้ายทีมสมใจหรือเปล่า ก็ต้องลองดูอีกทีครับก็รอติดตาม สถานการณ์ของวิกเตอร์โอซิมเฮนในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ บอกเลยว่า เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่าจับตามองเป็นอย่างมากนะต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากครับสำหรับสถานการณ์ของวิกเตอร์โอซิมเฮนกับทางนาโปลีจะแตกหักกันแบบไหนแตกหักกันแบบใดก็ต้องรอดูแล้วก็จะได้ย้ายมาที่พรีเมียร์ลีกสมใจอยากนักเตะหรือไม่ อันนี้ก็ต้องดูอีกส่วนหนึ่งเจรจาลงตัวหรือไม่ลงตัวนะครับ ไปต่อที่ข่าวสารของประธานเอ็มบัปเป้กันหน่อยครับยังไม่ยอมครับเดี๋ยวเอาคืนครับเอ็มบัปเป้ลั่นเรอัลมาดริดเนี่ย comeback ได้แน่ที่ซานติอาโกเบร์นาเบวบ้านของเขาเองนะครับ สนามแห่งนี้มีมนทินมีอาถรรพ์อยู่แล้วนะเดี๋ยวกลับไปเล่นในบ้านเดี๋ยวโชว์ฟอร์มอย่างรุนแรงเลย เคลียน บัปเป้ครับกองหน้าของเรอัลมาดริดครับยังแสดงความมั่นใจว่าทีมจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ในเกมที่ซานติอาโกเบอร์นาเบลหลังบุกมาโดนอาร์เซนอลยำใหญ่ใส่ สามศูนย์ เมื่อคืนที่ผ่านมา ศึกแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกเมื่อคืนนะครับกลายเป็นปืนโตอาร์เซนอลครับโชว์ฟอร์มสุดยอดชิงความได้เปรียบไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ ก็คือยากอยู่นะสามลูกเนี่ย ผลการแข่งขันนี้ทำให้ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับเจองานหนักอึ้งในเกมตัดสินที่กรุงมาดริดยังไงก็ตามครับเอ็มบัปเป้ยืนยันว่าพวกเขายังไม่ยอมแพ้ ระหว่างเดินทางออกจากสนามนั้นเมื่อถูกนักข่าวถามว่าเกมจบลงหรือยังเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ก็บอกว่าแน่นอนที่สุดว่าเราสามารถ comeback ได้ นอกจากนั้นเอ็มบัปเป้ครับยังโพสต์ข้อความบนสื่อสังคมออนไลน์อีกว่า พวกเราต้องเชื่อมั่นจนหยดสุดท้าย ก่อนเกมวันพุธหน้าครับทีมของอาเช่จะต้องพบกับอาราเบสครับในเกมลาลิกาสเปนวันอาทิตย์นี้ก่อนซึ่งพวกเขาเนี่ยยังไปลุ้นแชมป์กับบาร์เซโลนาก็คือแชมป์ลาลิกาสเปน ก็ยังไปลุ้นกันได้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ก็ถือว่ารอติดตามโอ้โหเอ็มบัปเป้นี่สีหน้าสีตาตอน ดูดีแคนไรท์ปั่นฟรีคิกครับถึงกับ มันปั่นสุดยอดเลยก็เบะปากไปเลย <laughs> เอ็มบัปเป้ถึงกับเบะปากเลย จังหวะของ ดีแคนไรท์ในการปั่นฟรีคิกนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าจะกลับมาได้ไม่ได้นะเดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกที มาดูข่าวสารของ ซานโชกันหน่อยครับฟังหูไว้หูครับรายงานจาก Daily Mail บอกว่าเชลซีพร้อมจ่ายให้แมนยูยกเลิกดีลซานโชนะครับ รายงานข่าวล่าสุดบอกเชลซีพร้อมที่จะจ่ายเงินให้กับแมนยูเพื่อยกเลิกข้อผูกมัดในการคว้าตัวซานโชอย่างถาวร แข้งฟรีดอมอย่างซานโชนะครับย้ายมาแบบยืมตัวแล้วก็เริ่มต้นชีวิตในสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้อย่างรวดเร็วแต่ผลงานของเขาในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาทำให้สัญญาถาวรตกอยู่ในความเสี่ยง ภายใต้เงื่อนไขของสัญญายืมตัวของซานโชนั้นการจบอันดับในพรีเมียร์ลีกที่ สิบสี่ หรือสูงกว่านั้นจะทำให้เชลซีต้องควักเงินมากถึง ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญาซานโชแบบถาวรครับ ยังไงก็ตามข้อตกลงนี้มีเงื่อนไขที่ระบุว่าพวกเขาสามารถจ่ายเงินจำนวน ห้า ล้านปอนด์ให้กับแมนยูได้เพื่อยกเลิกเงื่อนไขนี้ไป ซานโชนะครับยิงได้สามประตูและแอสซิสต์ไปห้าครั้งให้กับเชลซีในฤดูกาลนี้แต่กลับยิงไม่ได้เลยตั้งแต่วันที่สี่มกราคมเป็นต้นมา ตามรายงานของเดลิเมลล่าสุดบอกว่าทางเชลซีพร้อมที่จะเปิดใช้เงื่อนไขการยกเลิกสัญญาโดยพวกเขามีตัวเลือกมากมายสำหรับนักเตะในบทบาทริมเส้นสำหรับฤดูกาลหน้าครับ นอกเหนือจากผู้เล่นอย่างเปโดเนโตแล้วก็โนนี่มาดูเอเก้ซึ่งทั้งคู่เนี่ยได้ลงเล่นเป็นประจำอยู่แล้วในฤดูกาลนี้เชลซียังมีทางด้านของวิลเลียนนะครับที่จะย้ายมาจากพันเมรัสและก็โจเอลเน่เกวนด้าจะย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนด้วย พวกเขายังจับตามองสถานการณ์ของเจมี่กิทเทนจากบรูเซียดอร์ทมุนด์ที่ลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษชุดยูต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีไปแล้วครบทั้ง สิบ นัดในเกมรอบคัดเลือกชิงแชมป์ยุโรปนะครับ เหมือนจะไม่เอาแล้วฮะไม่ซื้อขาดซานโชนะครับสำหรับสิงห์บลูเชลซี ยังไงก็ต้องปล่อยปละละเลยให้กลับไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริงๆ ฟอร์มไม่ไม่ดีเลยตั้งแต่วันที่สี่มกราคมเป็นต้นมาซานโชเนี่ยยิงประตูให้กับเชลซีไม่ได้เลย ความมั่นอกมั่นใจ หายไปหมดนะครับตอนนี้ครับค่าตรงค่าตัวอะไรไม่เหลือแล้วนะครับขนาดเชลซียังไม่อยากจะซื้อขาดแล้วนะครับ ฟอร์มไม่เป็นที่ประจักษ์ซื้อมาก็เปลืองค่าเหนื่อยต้องบอกอย่างนี้ โอ้ยเอซีมิลานเจือดเลยครับคายวอลเกอร์ผ่าข้อศอกคาดการต้องพักสี่สัปดาห์นะครับ ฉะนั้นของคายวอลเกอร์ครับฟูลแบ็กของเอซีมิลานจะต้องพักรักษาตัวสักระยะหนึ่งหลังจากที่เขาเข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการข้อศอกหัก ดาวเตะทีมชาติอังกฤษวัยสามสิบสี่ปีนะครับอย่างวอลเกอร์เนี่ยได้รับบาดเจ็บระหว่างการฝึกซ้อมหลังจากนั้นเขาก็ต้องเข้ารับการผ่าตัด แถลงการจากเอซีมิลานระบุว่า เพื่อให้การรักษาฟื้นตัวได้ดีขึ้นและเร็วขึ้นนักเตะได้เข้ารับการผ่าตัดที่มิลานการผ่าตัดดำเนินไปตามแผนอย่างสมบูรณ์แบบคายวอลเกอร์จะเริ่มการฟื้นฟูร่างกายทันที รายงานจากมิลานนิวครับก็บอกว่าวอลเกอร์เนี่ยอาจจะหายกลับมาช่วยทีมในอีกภายในสี่สัปดาห์นู่นนะที่จะกลับมาได้ วอลเกอร์ครับย้ายร่วมทีมเอซีมิลานเมื่อมกราคมที่ผ่านมาครับด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลจากแมนซิตี้หลังจากที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นมากเท่าไหร่ในให้กับแมนซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าในฤดูกาลที่ผ่านมา วอลเกอร์เนี่ยลงเล่นให้ปีศาจแดงดำเอซีมิลานไปแล้วสิบสองนัดรวมทุกรายการโดยตอนนี้เอซีมิลานกุนซืออย่าง เซจิโอ คอนเซเซารั้งอันดับเก้าในซีเรียครับแต่ยังอยู่ในรอบรองชนะเลิศศึกโคปาอิตาเลียทางด้านสัญญายืมตัวของวอลเกอร์กับมิลานมีเงื่อนไขซื้อขาดด้วยนะ ก็ต้องรอดูครับว่าจะหายกลับมาตอนไหนเอาใจช่วยนะ ให้พักฟื้นร่างกายไปก่อนสี่สัปดาห์ก็คือสี่อาทิตย์นะครับ แล้วหายกลับมาค่อยมาว่ากันใหม่ก็เอาใจช่วยสำหรับคายวอลเกอร์นะครับ ฟอร์มกำลังไปได้สวยเลยกับทางปีศาจแดงดำ เอซีมิลานอืมก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ทุกท่านทุกคนคิดเห็นยังไงกับสถานการณ์ของวอลเกอร์นักเตะเองเขาก็มีใจที่อยากจะย้ายขาดจากแมนซิตี้พอละ ประสบความสำเร็จอย่างมากแล้วกับแมนซิตี้ ย้ายทีมดีกว่านะไปโลดแล่นที่อิตาลีเขาก็มีความสุขดีนะครับผมขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารครับเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆเอามาอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องครับ